สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ 14 มีนาคม 2567 นะครับลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับลาวเลขจากประเทศลาวนะจะออกทุกวันทุกวันนะครับเวลาบ่าย 3:45 นะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันนะครับเมื่อวานนี้ให้ เน้นบนนะครับจะไปล่างนะ ให้4 5 6 7นะครับ มันมา8 4ล่างนะ8 4ประมาณนี้นะครับ ไปล่างต้องเน้นบนแต่กันล่างไว้ด้วยนะครับเน้นบนแต่กันล่างไว้ด้วยนะก็หมายความว่า เน้นบนก็คือใส่บนเยอะใส่ล่างน้อยตามอัตราส่วนนะครับประมาณนี้นะครับ แต่ก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับวันนี้มีอะไรบ้างมาฝากก็มาชมกันได้เลยนะครับ วันนี้มี ครับวันที่14นะวันที่14มีนาคม2567นะครับลาวสตาร์เด่นเน้นบนนะเด่นเน้นบนนะครับ ตรงนี้นะครับเน้นบนนะครับ4 5 6 7เน้นที่4 5 6นะครับ4 5 6คู่กับอะไรเรามาดูกัน เมื่อวานนี้ออก8 4ล่างนะวันนี้อาจจะมาบนก็ได้นะ4 5 6นะครับประมาณนี้นะครับ4 5 6จับคู่กับ9012นะครับ901นะครับ ตัวรองคือ2นะใครชอบตัวรองก็จัดไปนะครับ9449 0440 1441นะครับ อีกตัวก็9559 0550 1551นะครับ สำหรับอีกตัวหนึ่งก็9669 0660 1661นะครับตามนี้นะครับส่วนชุดวินนะ ชุดวิน4 5 6 9 0 1เหมือนกันนะครับลอง2นะครับใครชอบ2ก็เอา2มาใส่นะครับ คู่เด่นของเขาก็อยู่ในนี้นะครับสีเน้นๆนี่นะครับประมาณนี้นะครับ901ตามนี้นะครับประมาณนี้ส่วนอันนี้ชุดวินนะครับชุดวินนะ มองไม่เห็นใช่ไหมมองไม่เห็นเนาะเอาสีนี้แล้วกันมองเห็นนะครับ เรามาดูใกล้ๆที่อันนี้นะดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆครับ เด่นเน้นบนนะครับเด่นเน้นบน4 5 6 7นะครับขอเน้นที่4 5 6นะ4 5 6 4 5 6คู่กับเน้น901นะครับส่วน2ใครชอบก็จัดไปนะครับ94 04 14 95 05 15นะครับตามนี้นะครับส่วน96 06 16กับ4กับ7ก็จัดไปนะครับ คู่วินก็ตรงนี้นะครับส่วน2ใครชอบก็ใครคิดว่า6ไม่มาหรอกเอา2ใส่โอ้0ไม่มาหรอกเอา2ใส่อะไรอย่างนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูตัวเน้นฟันธงคราวนี้4กับ5นะครับ4กับ5นะ เด่นนะครับ4กับ5ก็คงจะ ชอบส่วนตัวก็คงจะ5แหละประมาณนี้นะครับ5 5ลอง4แล้วกันนะใครชอบก็จัดไปส่วนชุดเจาะอยู่ตรงนี้ชุดวินอยู่ตรงนี้นะครับ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์นะครับ วันที่14วันนี้วันพฤหัสนะครับสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกคนทุกท่านนะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วจบข่าวจดไปเลยนะครับ ถ้าจะให้เน้นก็เน้น95 05 15นะครับ95 05 15 25นะ เน้นๆนะครับประมาณนี้นะครับฟันธงที่5ว่างั้นเถอะนะฟันธงที่5ก็ตามนี้นะครับตามนี้5ครับเนี่ยชอบ5นะครับประมาณนี้ครับ ขอขอบพระคุณมากๆจบข่าวจดไปเลยจดไปเลยครับนี่ เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างนะครับ ครับจดไปนะครับ ขอให้ทุกท่านดวงดีนะเฮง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 นะครับตอนเย็นบ่าย 3:46 47 48ราวๆนี่แหละมันไม่45เป๊ะหรอกนอกจากวันไหนที่มัน ตรงกันกับ เลขที่จ้องไว้มันอาจจะเป๊ะก็ได้ประมาณนี้นะครับครับตามนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เฮงเฮงนะครับไม่เจ็บไม่จนครับสวัสดีครับ